แอนนี่ บรู๊ค โพสต์ภาพล่าสุดสวยมากบอกเหตุผลเพราะ น้องฑีฆายุ ทำเอาแฟนๆแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันรัวๆ เมื่อคุณแม่คนเก่งแอนนี่ บรู๊คได้โพสต์ภาพล่าสุดของตัวเองที่สวยสะพรั่งดูอ่อนเยาว์และสดใสกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด โดยภาพที่โพสต์มาพร้อมกับแคปชั่นสุดซึ้งและสร้างแรงบันดาลใจว่า ดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะตอนนี้ลูกชายเปลี่ยนคำนำหน้าจากเด็กชายกลายเป็นนายแล้ว แม่จะยอมแพ้ไม่ได้ เป็นการบ่งบอกว่าถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้มากขึ้น เพื่อก้าวทันการเติบโตของน้องฑีฆายุลูกชายสุดที่รักที่ตอนนี้เริ่มเป็นหนุ่มแล้ว ข้อความนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่ที่พร้อมทุ่มเททุกสิ่งรวมถึงการดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นกำลังใจให้ลูกชายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ทำให้แฟนคลับประทับใจในความรักและความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้